นิยายวาย เลือกรัก บทนำ จริงเหรอครับ คุณผู้ ผมนึกว่ามีแต่ในละครที่แม่ผมดู คุณผู้จะไปนัดเดท ผมขำจนน้ำแดงโซดาที่ดื่มอยู่ พุ่งออกมาจากปาก ขำมากเหรอ มึง กูกลุ้มใจจะตายอยู่แล้ว คุณผู้ทำหน้าหงิก จนผมไม่กล้าหัวเราะต่อ กลัวจะทำให้โกรธไปมากกว่านี้ คุณผู้ยังไม่ได้บอกคุณป้าเหรอครับ ว่ามีภรรยาแล้ว คุณป้าถึงจะให้คุณผู้ไปเป็นภรรยาคนอื่น มหา ลงเสียงหนักขนาดนี้ ผมรีบสงบปากสงบคำลงทันที ผมไม่กล้ามีปัญหากับคุณผู้หรอกครับ พ่อสอนว่าเราต้องให้เกียรติผู้หญิง มึงมาช่วยกูคิดเลยว่าจะทำยังไงดี คุณผู้ก็บอกคุณป้าไปสิครับ ท่านน่าจะเข้าใจ บอกได้ กูบอกไปเป็นชาติเศษแล้วมึง ไม่ต้องมานั่งปิดแบบนี้หรอก ป้ากูน่ะคนจีนแท้อย่าว่า แต่เรื่องลับกูเป็นทอมไม่ได้เลย ต่อให้กูเป็นผู้หญิงแท้ กูก็เลือกผัวตัวเองไม่ได้ คุณผู้อย่าพูดคำหยาบคายครับ เขาเรียกสามี มึงไปบวชเรียนไกลๆกูเลยไป มาหา คนยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ แล้วคุณผู้ต้องไปนัดเดทกับใครครับ ลองไปคุยกับเขาตรงๆดูไหม เผื่อเจอคนใจดียอมช่วย ผมเสนอแนะตัวช่วย ถึงอย่างไรก็ยังเชื่อว่าคนเราน่าจะคุยกันดีๆได้ เออ เข้าท่า งั้นมึงไปกับกูด้วยมาหา เดี๋ยวกูพามึงไปดูหน้าคู่เดทกู ลุกเร็วๆเข้า ช้าเดี๋ยวกูตบ ครับครับ ผมรีบหยิบกระเป๋าสะพายขึ้นบนบ่า ก้าวตามคุณผู้ไปติดๆ อยากเห็นเหมือนกันว่าคู่เดท ผู้โชคดีคนนั้นจะเป็นใคร คุณผู้ คุณผู้อำผมหรือเปล่าครับ ผมชี้นิ้วไปข้างหน้ามือสั่น นั่น นั่น นั่นคุณชายหมอนะครับ คุณผู้ชี้ผิดหรือเปล่า ผิดพ่อมึงสิ เออ นั่นแหละคู่เดทกู ไงละมึง น้ำลายหกเลยนะ พอคุณผู้พูด ผมรีบกลืนน้ำลายลงคอทันที ให้ไหลออกมาไม่ได้ครับ มันไม่สุภาพต่อหน้าผู้พบเห็น ที่ผมเสียอาการ ตกตะลึงขนาดนี้ เพราะคนที่คุณผู้ชี้ให้ผมดู คือว่าที่คุณหมอชวิน หรือเรียกกันสั้นๆว่า หมอวิน หมอวินเรียนปีเดียวกับผม ถือว่าเป็นเพื่อนร่วมชั้นปี แต่คนละคณะ ส่วนสาเหตุที่ใครๆพากันเรียกว่าคุณชายหมอ เพราะหมอวินได้ชื่อว่าเป็นผู้ชายที่ดูดีที่สุด ทั้งบุคลิกหน้าตา การศึกษา ฐานะ ราวกับจำลองแบบคุณชายสมัยก่อนมาไม่ผิด อย่าให้บรรยายมากเลยครับ เอาเป็นว่าของเขาปั้นมาดีจริงๆ คุณผู้ครับ ผมมีคำแนะนำให้คุณผู้แล้ว ผมพบทางออกทันที ที่ได้เห็นหน้าคู่เดทของคุณผู้ อะไรมาหา มึงว่ามาเร็วๆ คุณผู้เลิกเป็นทอมเถอะครับ ถ้าหาได้ขนาดนี้ ตกล่องปล่องชิ้นตามน้ำไปเลยเถอะ ผมขอร้อง โอ๊ย ผมพูดยังไม่ทันจบดี คุณผู้ก็ฟาดมาเต็มศีรษะ จนกระบาลผมแทบยุบ คุณผู้ครับ ผมเจ็บ นี่ผมตั้งใจแนะนำมากเลยนะครับ คุณผู้ไปถามใครๆก็ได้ มีแต่คนอยากได้ อยากเป็นคุณผู้ทั้งนั้น ผมยังอยากเป็นเลย จู่ๆ คุณผู้ก็หยุดตีผม ทำตาเป็นประกายขึ้นมา เหมือนพบทางสว่าง มึงพูดเองนะว่าอยากเป็นกู ครับ ผมพูดเองครับ งั้นมึงไปแทนกู มึงสวมรอยเป็นกูไปเลย คุณผู้ครับ คุณวินเรียนหมอนะครับ ไม่ได้ฉลาดน้อยเหมือนผมกับคุณผู้ จะได้ดูไม่ออกว่าผมเป็นผู้ชาย มึงสิควาย คุณผู้หยาบคายอีกแล้ว ผมพูดว่าฉลาดน้อยตั้งหาก กูสนที่ไหนล่ะ ว่ารู้หรือไม่รู้ มึงก็แค่ยืนยันไปว่ามึงมาตามนัดป่วนให้กูที เดี๋ยวเสร็จมาก็มาด่ากูเอง ทางโน้นคงโกรธไม่เผาผีบ้านกู จบ ง่ายๆ กูฉลาด เอาจริงหรือครับคุณผู้ ผมกลืนน้ำลายลงคอ มองเห็นแต่ทางวิบัติ ยังไม่เห็นข้อดีสักนิด มึงก็อย่าคิดอย่างนี้สิมหา คิดว่านี่เป็นโอกาสเดียวในรอบล้านปี ที่มึงจะได้เดทกับคุณชายหมอเชียวนะมึง คุณผู้เอาบุคคลบนหิ้งของผมมาหลอกล่อ ผมแอบมองคุณชายหมอมานานแล้วครับ มองเหมือนเห็นศิลปินในดวงใจ ไม่เคยกล้าคิดอะไรไปมากกว่านั้น เพราะผมเป็นแค่เด็กต่างจังหวัด หน้าตาเฉมๆ มากรุงเทพก็อาศัยอยู่วัดกับหลวงลุง ท่าทางเฉยๆ แต่งตัวถูกระเบียบตั้งแต่หัวจรดเท้า เพื่อนๆถึงเรียกผมว่ามหา ว่าไงละมึง แน่ใจนะว่าไม่สน โอกาสเดียว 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 ผมกำลังถูกคำนี้ครอบงำอยู่ครับ ในหัวสับสนเต็มไปด้วยความคิดมากมาย เดี๋ยวกูจัดการแปลงโฉมมึงให้ พอมึงกลับมาเป็นตัวเอง รับรองว่าคุณชายหมอจำมึงแทบไม่ได้ อีกอย่าง คณะเราก็อยู่หลังเขา มึงก็ไม่ค่อยเที่ยว จะกลัวอะไรวะ ไม่มีทางเจอกันหรอก ว่าไงมาหา ช่วยกูหน่อย ผม ตกลงครับ เป็นไงเป็นกันครับ ผมอยากไป ถือว่าสักครั้งในชีวิต ผมจะได้เดทกับคุณชายหมอ ผู้อยู่บนหอคอยงาช้าง หลังจากนั้นอะไรมันจะเกิดก็ปล่อยมันไป